ครับก็สวัสดีนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับที่ เลี้ยงและอนุรักษ์ผึ้งโพรงป่านะครับ ก็วันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งรังนะครับ ที่เราย้ายรังนะครับ จากท่อนะครับ เข้ามาสู่กล่องนะครับ กล่องรังล่อของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จับนางพญาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองลองมาดูกันนะครับว่า วิธีการย้ายรังนะครับ ซึ่งเราก็จับนางพญาได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ นางพญาอยู่ในกักนางพญาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวโตแข็งแรงสมบูรณ์เลยนะครับ แล้วก็เรียงในคอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง รอนะครับว่า เขากำลังจะย้ายจากตรงนี้นะครับ ในกล่องรังใน ท่อนะครับ เข้ามาสู่ กล่องรังล่อของเรานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยบินเข้ามาแล้วนะครับ เทคนิคต่างๆนะครับ ก็อยู่ที่ความชำนาญของแต่ละบุคคลนะครับ ก็ศึกษาเรียนรู้กันนะครับ ธรรมชาตินะครับ รังสรรค์ให้เขานะครับ สร้างรังนะครับ แล้วก็ อนุรักษ์นะครับ ไว้นะครับ ตอนนี้สารเคมีเริ่มเยอะแล้วนะครับ ผึ้งโพรงป่าเริ่มลดน้อยลงนะครับ แล้วก็อนุรักษ์ต่อยอดนะครับ เอาไปเลี้ยงนะครับ เพาะพันธุ์ขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้เขาก็กำลังเริ่มนะครับ บินเข้ากล่องรังล่อเราแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรังนะครับ ตอนนี้ฤดูกาล ผึ้งโพรงป่ากำลังจะเริ่มขึ้นอีกแล้วนะครับ เริ่มเข้าฤดูหนาวแล้วนะครับ ใครที่ตั้งรังลอกก็รีบตั้งเลยนะครับ ถ้าหมดฝนนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ